ลูกชิ้นยืนกินอุบล
มีหมู มีเนื้อ มีไก่ มีไก่
ไม้เท่าไหร่ครับ
10 บาทครับ
ยืนกินได้เลยบ่
มันบ่มีบ่อนยืน
บ่ ก็ยืนนี่เนี่ย
บ้านเพิ่นมาขอ
เอาสองไม้ เอ็นไก่สอง
ยืนข้างถนนก็ได้ โอ้ย
เอาหยังอีกครับ
เอาสาม เอ็นไก่สาม
10 บาทเบิด
ครับ เอาเลือกใส่จานนะครับ เดี๋ยว
บาทครับ
30 บาท เอาจิ้มแน่นอน
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลครับ อันนี้เส้นสรรพสิทธิประสงค์ใช่ไหมครับ